ผู้นำที่แท้จริง ไม่ใช่คนที่ยืนบนจุดที่สูงที่สุด แต่คือคนที่นั่งอยู่ในหัวใจของผู้คนได้ลึกที่สุด ตำแหน่งอาจจะซื้อการก้มหัวของคนได้ แต่ไม่มีวันซื้อหัวใจของใครได้เลยสักคน คนที่ใช้แต่อำนาจ คือเจ้านายที่คนอยากเดินหนี แต่คนที่ใช้ความจริงใจ นั่นแหละคือผู้นำที่คนพร้อมจะยอมตายถวายหัวให้ อย่าหลงระเริงว่าอำนาจที่อยู่ในมือจะคงอยู่ตลอดไป เพราะวันที่คุณก้าวลงจากตำแหน่ง ความจริงจะปรากฏว่า สิ่งที่คุณทิ้งไว้คืออนุสาวรีย์แห่งความดี หรือซากศพของความเกลียดชัง การนั่งบนหัวคนทำให้เขาเทิดทูนคุณด้วยความกลัว แต่การนั่งในใจคนจะทำให้เขายอมรับคุณด้วยศรัทธา ผู้นำที่เก่งไม่ใช่คนที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณสำคัญ แต่คือคนที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าตัวเขาเองมีค่า จำไว้ว่า ความกลัวสร้างได้แค่การเชื่อฟังที่จอมปลอม แต่ความรักและความเคารพจะสร้างความจงรักภักดีที่ไม่มีวันพังทลาย